น้องหยาด ไปไหนคะ ไปไหน ฮะ จะไปไหนปั่นจักรยานเหรอ ไหนปั่นจักรยานพ่อดูสิ ปั่นให้ดูหน่อยปั่นยังไง ไหนไหนเขาปั่นยังไงลูก ไหน ปั่นให้พี่แพทดูเร็วให้พี่แพท พี่แพทไปเข็นให้เขาให้หน่อยเร็ว ไปเข็นเขาหน่อยเร็ว
เขียนไหน
เข็นไปสิเข็นให้เขาปั่นดูสิ
ว่าอันนี้มึงไม่ใส่แบบนี้บ้างเหรอ
ไป
หล่อนะ
เข็นไปเล่นดีกว่า
อะไรอ่ะ เกลียด
ไปปั่นจักรยานเล่นดีกว่า
คนแต่งตัวตาม ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยแต่
โอ้ น้องหยาดปั่นจักรยาน
ถ่ายรูปยัง
มองไม่ได้
ย่ามาอยู่บ้านนี่ลูก
ถ่ายรูปอยู่มั้งไปถ่ายรูปด้วยเมื่อกี้รูปมาเดี๋ยวจ้า
ย่ามาอยู่บ้านปั่นไปหาย่ามาสิ
เห็นเจ้าของแล้วส่งอย่างเดียบเลย
ไป
มันก็เสียงกูอ่ะเห็นรูปเองอ่ะ
เออ ไป
เด็บตรงไหน
ไปด้วยกัน ไปด้วยกันดีกว่า
อืม ที่จะเป็นใคร ขึ้นไปสิ
ไปเอาขาปั่นด้วยไหนเอาขาปั่นตรงนี้เออปั่นตรงนี้ปั่นตรงนี้เออ โอ้ปั่นจักรยานน้องหยาดปั่นจักรยานไปเล่นใช่ไหม ไปทางนู้นไปทางนู้น ไปไหนนะ ไปไหนนะ
เดี๋ยวมาเนี่ย
ไปบ้านย่ามาได้ยินว่าไปบ้านย่ามา นี่บ้านอยู่บ้านมาอยู่บ้าน ใช่นี่บ้านย่ามา
ขับไปนู่นไหมเล่นนู่น
ไปปั่นจักรยานเล่นกันดีกว่า ไปทางนู้นดีกว่า ค่ะ
เห็นไหมอะไรเนี่ย ปั่นเร็วๆเลยน้องใหญ่
ดอกไม้สวยจังเลย
มีอะไรป้อ
มีสีชมพูสีแดง
อันนี้ต้นอะไร
นี่ดอกไม้ป้าสีเหลือง
พี่ช้าง
ชมพูสีเหลืองสีส้มสีชมพู นี่สีเหลืองลูก ดอกไม้สวย โอ้บรรยากาศ ทุ่งนายามเย็นลมหนาวพัดมาแล้ว
สวย
ไป ปั่นเล่นต่อ ระวังรถนะ รถไปแล้ว
โอ้หมาหมาโอ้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 
น้องหยาดปั่นเก่งไหม ปั่นเก่งมากไหม
อืม
เก่ง
ปั่นแรงๆเลย
มาใจเนี่ย
หมาใครล่ะ ไม่รู้ ไม่รู้หมาใครเลยนี่ โอ้หมาใครอ่ะ เดินเล่นบรรยากาศยามเย็นๆ อากาศก็เย็น เลี้ยวด้วย เลี้ยวด้วย โอ้รองเท้าหล่น รองเท้าหล่น รองเท้าหลุดแล้ว
ว่ากับลงกันนั่งไงไหม
ไหน ใส่รองเท้าดีๆ ใส่ได้ยัง เออ ใส่ได้แล้ว ดูทางด้วย ขับจักรยานดูทางด้วย
เลี้ยวไปไหนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไป
เขาเรียก
ไปตั้งใจ
ไปตั้งไกล
ไปบ้านไหนอ่ะ
ไปเดินเล่นนั่นแหละ
นะ เลี้ยวขึ้นทางนู้น
เดี๋ยวนะ
เลี้ยวไปทางนี้ไหม
อืม
นี่ไปตรงนี้ ทางวิบากหน่อย ไป ค่อยๆลงนะ เดี๋ยวคว่ำ <laughs> ค่อยๆปั่น โอ้ ไปทางดินละ
อันนี้ เกี่ยวอะไรบ้าง
ถังน้ำลูก
อะไร
ถังน้ำ ดูทางด้วยลูก ดูทางด้วย
ตึกตึก
กลับบ้าน
กลับบ้านเหรอ ไป กลับบ้านกัน
กลับบ้านกันไปกัน
มันค่ำแล้วเนาะ
จ้ำแล้วเมื่อแล้ว
ค่ำแล้วมืดแล้ว หมา น้องหยาดกลัวหมาไหม
ไม่กลัวหมา
ไม่กลัวหมา
พ่อเอาอะไรอ่ะ
หืม
อะไรอ่ะ
ต้นไม้ลูก
ตรงไม่เอาอะไรมาเนี่ย ไปกลับบ้านกันเลย
กลับบ้านกัน
มีอันนี้ด้วย
อะไรเหรอเขาเรียก
อุ้งไม้
ดอกไม้อ๋อ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ไหน
ลูกแก้วเป่า
ลูกแก้ว
ใส่ลูกแก้วเป่า
ใช่ค่ะ
ใส่ลูกแก้วเป่า
ลูกแก้วเปล่า ใช่ ใช่ลูกแก้วอยู่
ได้
ใช่
ลูกแก้วมันกันเลยอ่ะ
ลูกแก้วเหมือนกันเลย
อันนี้เอาไอ้บ้านกับบ้านกันเลยมือแล้ว
มืดแล้ว กลับบ้านมืดแล้ว
บ้านกันเลย แก้วเนี่ย
ไป
ไปกันเก่งไปกันเลย มีบ้านกันไหม
ค่ะบ้านยายแม่ค่ะ
ตาแม่อยู่ไหนเนี่ย
แม่นอนดูข่าวข้างในบ้าน
ไม่รู้ ในบ้าน
ในบ้านยายมา
มันก็มาเหรอ
บ้านยายมาไหน บ้านยายมานี่เหรอ
ไปถึง นั่นไง จะเอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไหนลูก
เป็นกลับบ้าน
ต้นเผือกลูกต้นเผือกหญ้าต้นเผือกมาปลูก ปลูกต้นเผือก
เดือดจ้า
อ่า เสียงใครอ่ะ
ยันไม่รู้แบบ
เสียงพี่นุ้ยเหรอไม่ใช่หรอก
พี่นุ้ย ไปไหนพี่นุ้ยไปไหนอีกเนี่ย
พี่นุ้ยไปไหนพี่นุ้ยไปเล่นกับเพื่อนแล้วเดี๋ยวก็มืดๆก็กลับมาแล้ว
มันกลับมาแล้วเหรอ
ถึงบ้านแล้ว อ่ะน้องหยาดบ๊ายบายเพื่อนๆกันลูก
บ๊ายบาย
ส่งจูบด้วย
<laughs>